อ่ะ
พูดถึงงานวันนี้ก่อนเลยพร้อมนะ
ไม่เอาไหม อ่ะฮะวันนี้เป็นยังไงเปิดตัวแล้ว
ครับผมก็เปิดตัวหนังนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับ ก็จะเข้าฉายวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์เลยครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ครับ ทั้งแบบ Soundtrack เลยแล้วก็พากย์ไทยเลยครับ
วันนี้ได้เฉลยเนาะว่าโฟร์ทพากย์เป็นใครใช่ไหม
เลยได้ครับ ก็พากย์เป็นตัวละครลับ
เอา
อ่าก็
ไม่เฉลยแล้วนะ
ใช่
นี่คือเฉลยแล้วเนาะ
ใช่ ก็อยากให้ไปลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนในเรื่อง แต่ว่าเดายากนิดนึง ถ้าใบ้นะก็คือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับตัวน้องกอร์ดอน
อ่า
เออไม่รู้ว่าตัวไหน
อ่าแสดงว่ายังมีมากกว่านี้อีกเหรอเขายังมีมากกว่าหนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่ อะไรนะครับ มีหลายตัวละครอยู่แล้วครับ ใช่
อืม
เป็นครั้งแรกของโฟร์ทเลยสำหรับการพากย์
อ่า
ใช่ ครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้พากย์เป็นแบบของดิสนีย์ด้วยครับ Disney Pixar ด้วยก็เป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลผมมากครับ ก็
อืม
ก็สนุกมากแล้วก็อ่าประทับใจมากในในการพากย์ครั้งนี้ รู้สึกว่าเป็นงานใหม่ ๆ ที่เราเออเราไม่เคยลองทำแล้ว เราลองได้เป็นเป็นตัวละคร แต่ว่าเป็นการ์ตูน
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ตัวเราเองเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากครับ
อันนี้เคยเป็นอีกหนึ่ง
เออ
ก็ก็เคยดูมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่า เออ เราก็อยากทำตรงเนี้ย แต่ว่าคนก็จะผมพูดไม่ค่อยชัดไง
อืม
เออ แล้วเขาก็จะบอกว่าพูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัด แล้วก็พอได้มาพากย์อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าต้องเรียน แล้วก็พอเรียนปุ๊บก็ฝึกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครนั้นก็เป็นตัวละครที่ผมจะชอบ แล้วก็จะจำไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
ยากไหม
อะไรฮะ
ยากไหมตอนเราได้พากย์ครั้งแรก
ยาก ก็จะว่ายากก็ยาก แต่ว่ารู้สึกว่าสนุกมากครับ เพราะว่าเสียงที่ผมพากย์ลงไปในหนังที่พากย์ไทยที่กำลังจะได้ยินน่ะ ที่คนกำลังจะได้ยิน ก็คือไม่ใช่เสียงผมเลยครับเป็นเสียงใครก็ไม่รู้ แต่ว่าผมพากย์
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆเข้าไปดูในโรงแล้วนะเราจะรู้ไหมว่าตรงไหนคือเสียงโฟร์ทอะ
ลองจับเอาไม่น่ารู้ใช่
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าจนจบแล้วกลับมาแฟนๆก็มาถามเอ๊ะตรงไหนนะ <laughs> ทำไงอะ
ไม่เป็นไรก็ต้องดูอีกรอบไง
อ่า
นะ ต้องดูหลาย ๆ รอบจนกว่าจะรู้
เออ
แล้วอย่างครั้งแรกที่เรารู้เลยว่าเอ้ยเราจะได้พากย์ตัวการ์ตูนเนี้ยมันรู้สึกยังไง
ดีใจครับดีใจครับ ก็พยายามตอนแรกคิวเหมือนจะยากหายากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามหาคิวให้ตรงกับทางทีมดิสนีย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นผลงานพากย์อันนี้ครับ
ถ้าเทียบระหว่างแสดงกับพากย์เอออะไรมันยากง่ายกว่ากัน
เออกับภาค
พากย์ยากมากนะผมพากย์เสร็จ ผมไม่ได้พากย์เยอะแบบ อ่าบทเยอะมากอะแต่ว่ารู้สึกเจ็บคอเลยอะพอพากย์แล้วโอ้โหเจ็บคอมากเลยเพราะว่าเราใช้ช่องเสียงไม่ถูกแล้วเราเราบิดเสียงอะเออเราพากย์ไปด้วยแล้วผมก็ขำตัวเองไปด้วยเพราะเสียงมันแบบมันประหลาดอะมันคือเอเลี่ยนอะเออ
อันนี้มันต้องเรียน
มีครับก็จะมีครูมาสอนถึงที่เลย แล้วก็เรียนกับเขาแล้วเขาก็เขาก็จะพยายามแบบเค้นเราให้เราให้เรา
อ๋อค่อยๆพยายามแบบอ่ะเรียนเสียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่
เออ
ผมให้เต็มสิบเลย
เออมั่นใจเข้าไว้
ถ้าจับผมได้ถ้าถ้ารู้ว่าผมพากย์ตัวไหนเนี่ยผม ผมให้รางวัลเลยจริงๆขอรางวัลผมมาได้เลยจริงๆพูด
เออ เอาละเป็น challenge รางวัลคืออะไรก่อนเออ
อะไรครับ รางวัลคืออะไรเหรอก็อยากได้อะไรก็บอกมาเลย
เออ
บอกได้ทางไหน
อะไรนะครับ
บอกได้ทางไหนบอกได้ทางไหน
บอกได้ก็บอกมาเลยเนี่ยเจอกันก็บอกเลย <laughs> อยากได้อะไร
ถ้ามีคนตอบถูกขึ้นมาบ้านพร้อมที่ดินเข้าแล้วนะตรงเนี้ย
ว้าว
ได้ไหมได้เลยไหม
ได้ได้สิได้สิ
อ่ะงั้นฝาก
แสดงว่าโฟร์ทมั่นใจมากเลยว่ายังไงแฟนๆก็จะจับไม่ได้แน่
เออ
จำไม่ได้จำไม่ได้
เอาละ
เอาละ
พูดเดี๋ยวนี้เลย
ท้าเลยเนี่ยท้าเลย
เออ
เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยท้าเลย
อ่ะถ้างั้นให้โอ๊ตฝากให้แฟนๆเอามาดูหนังเรื่องนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับมาดูเรื่องดูหนังเรื่องนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับวันที่ สิบเก้า
โอ้ยกันเลย
มิถุนายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมทั้ง Soundtrack แล้วก็ภาคไทยเลยครับ
เห็นมี
ความยินดี
เพื่อนชายมาแสดงความยินด
เออมีช่อ
อ๋
ี
ดอกไม้ไงคะ
อใช
เออ
รอบนี้ไม่ได้ส่งมาแต่มาเองยังไงรู้ก่อนปะ
่ ก็ อะไรนะครับ
รู้ก่อนไหม
รู้ก่อนไหม
ไม่รู้ก็ตอนแรกเลยว่าเอ้าอยู่ดีมาได้ยังไงมาร่วมงานเดียวกันเหรอก็ไม่ใช่เพราะว่างานนี้มันมีเราแค่คนเดียวกับพี่ๆสามคนใช่ไหมแล้วก็เออโผล่มาพร้อมกับดอกไม้
อ่า รอบนี้ดอกทานตะวันอีกแล้วนะ
อะไรนะครับ
ดอกทานตะวันอีกแล้ว
ใช่
หก
ครั้งนี้หกดอกใช่ไหมอ๋อเพราะว่าเพิ่มขึ้นทุกๆปีใช่ไหม
ดอก เออ
ใช่ครับผมก็ดีใจดีใจครับดีใจอยู่แล้ว
เออ เป็นไงตอนแรกที่เราเห็นเขามา
อะไรครับ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ตกใจไม่คิดว่าจะมา
เขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมเมื่อกี้
พูดอะไรเหรอครับไม่พูดยิ้มยิ้มอย่างเดียวยิ้ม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 สงสัยเขินมั้ง
เออเขาเขินหรือเราเขิน
เออ ไม่เขาน่าจะเขินเพราะว่าไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้กันเลยเพราะว่ามันแบบแต่ละคนก็งานแบบยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออพอเขาเสร็จงานปุ๊บเขาก็มาหาก็ดีใจครับดีใจ
ว่าก่อนหน้านี้เราเองก็ไปเซอร์ไพรส์เขาเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ใช่
เป็นยังไงตั้งใจไปเลยไหม
ก็ก็ตั้งใจไปครับวันเกิดเพื่อนทั้งทีนะ
เออ
ก็เลยแบบก็เป็นคนที่เออเราอยากอยากอยากเซอร์ไพรส์เขาอะไรเงี้ยในวันเกิดอะไรเงี้ยก็ไป
เป็นไงเออวางแผนนานไหม
วางแผนเหรอครับไม่นานก็ก็คือก็คือวันนั้นวันเกิดเขานั่นแหละแล้วก็โทรหาว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าอยู่แถวแถวลาดพร้าวบอกได้แหละลาดพร้าวแล้วผมทำงานแถวลาดพร้าวพอดี
อ่าไม่ไกลอะเนาะ
ไม่ใช่ไม่ไกล
อ่ะ
คือลาดพร้าวของเราอ่ะผมก็เข้าใจว่ามัน
อ่ะ เราเรากับเขาไม่เท่ากัน
โซนโซนเดียวโซนโซนเดียวกันใช่ป่ะ
อืม
ผมก็เอ้ยโกหกแล้วบอกว่ายังไงผมก็ไปแล้วผมก็โกหกว่าเออโหไกลไม่ไปไม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าลาดพร้าวผมกดชั่วโมงกว่า
โอ้โห อะไรนะต้นลาดพร้าวกับท้ายลาดพร้าวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วผมก็เอาไงดีวะ แต่ว่าก็อยากไปอยากไปหาเขา แล้วก็กดสั่งเค้กใน Grab อ่า ใน Grab
อ่าแกร็บอ่ะแกร็บมาแล้วอ่าแกร็บมาแล้วเออ
ใช่ <laughs> สั่งเค้กใน Grab ใช่
เออ
Grab Food ครับ ใช่ ก็ใช้โค้ดส่วนลดไปด้วย
อ่า
ใช่แล้วก็สั่งเค้กมา
เป็นไง
ลงปุ๊บ แล้วก็ไปส่งให้เขาถึงที่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อืม
ไปถึงที่กอง ไปรอเป็นสองสองสามไปชั่วโมงสองชั่วโมงเลย ไปนั่งคุยกับพี่พร้อม เพราะว่าเขาติดซีนอยู่
อ่า
เออ
แต่เราตั้งใจจะไป
ตั้งใจตั้งใจไปหาครับ
มีเรื่องหนึ่งของเราว่าเพิ่งประกาศงาน
เพิ่งประกาศเลย
ประกาศอะไรครับ
โอปังสายแฟชั่น
อ๋อ ใช่ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากครับ
เออเป็นไง
ครับ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะครับผม จะมี <laughs> จะมีอีเวนต์นะครับที่ปารีสนะครับ วันที่น่าจะ ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสี่
สี่
ใช่ ยี่สิบสี่ แต่ว่าก็จะโพสต์ภาพให้แฟนๆได้เห็น
เออ
อยู่เรื่อยๆแหละ
แล้วรอแฟนๆดูลุคตั้งแต่สนามบิน่เลยเนาะ
ใช รอดูลุคว่าจะมีลุคไหนบ้างครับ ก็วันนี้อ่าก็จะไปเป็นไปดูโชว์ครับที่ที่ปารีสของหลุยส์วิตตองครับ ก็จะมีพี่ๆอ่าศิลปิน
อ่า
ดังๆเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงของโลกมาด้วย แล้วเดี๋ยวจะแอบไปถ่ายรูป snap ภาพอะไรเก็บความทรงจำมาฝากพี่ๆด้วยครับผมใช่
ตื่นเต้นไหมเออตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากมากเลย
แต่ก็ถือว่าเราจริงๆเราได้ไปเกือบทุกปีเลยเหมือนกันนะ
ใช่
จากหลายๆแบรนด์เนาะ
ครับ ก็ดีใจขอบคุณที่ให้โอกาสครับน้องโฟร์ทครับ
แล้วรอบนี้เราจะพาลุคนี้ด้วยผมทรงนี้
ใช่รอดูลุคเลยครับ
ตรงนี้เรียกเรียกลุคอะไรนะสีนี้ กีวีไง
อ่ะ
มันม่วง ตรงนี้
อันนี้เหรอ สีเทาแล้ว
เออตอนนี้เป็นสีเทาละเป็นพ่อมันม่วงตัวจริงอ่ะ
ทำสีใหม่
ทำสีใหม่มาเออ
อันนี้คิดว่าก่อนจะไปสุดๆแล้ว
ใช่
สุดๆแล้วไหม
ยังมีสีที่อยาก
เออยังมีอีกกี่สีที่เราอยากทำ
อะไรครับ
สีที่เราอยาก
ก็ request กันมาได้ถ้าอยากได้สีไหน
เออชมพู
ชมพูใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนในคอน
ได้กำลังคิดอยู่ครับว่าชมพูดีไหม
เออ
อืม
อ่ะก่อนนะ
นี่หัวเขียวมันนะ
เอาคุยคุยกับน้อง
นี่หัวเขียวมันนะ
อ่าเอออ่ะก่อนหน้านี้เราเห็นอ่ะมีไปสายมูไปเชียงใหม่
นี่ไง
กับแม่เป็นไงเออนี่มา
นี่ไง
มา
นี่
เป็นยังไงมั่งครับ
ใช่ครับ ก็วันนั้นเป็นวันที่ผมหยุดพอดี แล้วทีเนี้ย Scarlet Heart อ่ะเขาจะไปกันอยู่ เขานัดวันกันจะไปกันอยู่ แต่ว่า
พูดได้ใช่ไหมพูดได้จริงเหรอเราพูดได้จริงเหรอเขานัดกันไปเที่ยวเฉยๆพี่ๆเขานัดกันไปไปเฉยๆเออ
ก็ ขอโทษพี่ๆที่จะไปนะ
เออเออ
แต่ว่าเขานัดวันกันจะไปแล้วเขาบอกว่าจะไปวันนี้เออ
เออ
แล้วผมบอกเอ้ยผมไม่ว่างพอดีผมไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็หาวันว่าง
เราบอกอีกว่าเราไปต่างประเทศ
แล้วก็มันได้วันว่างวันหนึ่งพอดี แล้วก็เลยก็เลยไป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 เชียงใหม่ครับใช่
เออ
ใช่
อ๋อเราไปเอาเราไปกับแม่เราไปกับแม่
ไปกับแม่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคะ
ก็สนุกไปกับแม่ไปกับน้องสาวแล้วก็มีพี่แล้วก็หลานอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็รู้สึกเอ่อดีนะครับดีก็เราก็ไปทำบุญแหละเราไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก
อืมเหรอ เหรอ แล้วเรารู้ไหมว่าด้ายแดงเนี่ยอันนี้เขาขออะไรเรื่องอะไรบ้างเออเขาขอเรื่องอะไร
คือผมรู้สึกว่าการไปทำบุญของผมคือการแบบอ่า ทำทานแหละรู้สึกว่าไปไปทำทานแล้วก็รู้สึกว่าไปแบบขจัดสิ่งไม่ดีที่มันอยู่ในชีวิตออกจากร่างกายอะไรเงี้ยเออใช่ก็หลวงพ่อก็อาบน้ำมนต์ให้รู้สึกว่าเออก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าเออต่อจากนี้สิ่งไม่ดีจะออกไปจากชีวิตแล้วอะไรเงี้ย
แล้วนี้เราแบบเลือกที่จะไปกับครอบครัวด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็สนุกดีครับ สนุกดี
เพราะเราเห็นอาโฟร์เนี่ยจะค่อนข้างสนิทกับแม่มากๆเลยล่าสุดเห็นแบบไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ยทะเลาะอะไรกัน <laughs> ทะเลาะอะไรโดนไปหนึ่งเออโบกไปจะปื๊บนึงอย่างเงี้ยอะ
คือไม่อยากจะคือไม่อยากจะคุยด้วยแล้วตอนเนี้ย
ทำไมงอนงอนยาวเหรองอนแม่เหรอ
คือพี่คิดดูผมก็อ่ะผมก็ feel แบบผมอยากอยู่กับแม่ผมก็อ้อนแม่เอาหัวไปถูเล่นถูนู่นนั่น ป้าบเขานี่
อ่า
โหพี่แล้วมันเจ็บมากนะ พี่ไม่โดนพี่ไม่รู้หรอก
โอ้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ใช่ลูกพี่ไม่รู้
คือมันเจ็บมากแล้วผมก็ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ใช่เลยไม่ใช่เรื่องที่จะควรจะตีหัวลูก
แต่ล่าสุดนี่เขามีแจ้งมาว่าแม่ส่งดอกไม้มาง้อนะ
ที่ อ๋อไหน
เอายังไงเอายังไงเอาก่อนไม่เอาลูกไม่ร้องลูกลูกไม่ร้อง
จริงไหมเนี่ย
เออ ดอกไม้ของแม่
โอ้โห โอ้โห
นี่
โอ้โหจะร้องไห้ปะตายแล้ว เออหายหายโกรธก็ได้หายงอนก็ได้
เป็นยังไง
อะไรครับ
เป็นยังไงครับเห็นไหมแม่รักเราที่สุดนะรู้หรือยัง
อะไรครับ เออขอบคุณแม่
อืม
ทำไมไม่มาล่ะ
เออ
เออ
เขาระบมเขานวดตัวแล้ว
ไปนวดตัวแล้วระบม โอเค ดีใจอยู่
ไม่หลายๆคนก็แบบเขาเรียกว่าอะไรชอบความสัมพันธ์ของโฟร์ทกับแม่เป็นอะไรที่แบบน่ารักดีเอออยากเล่าแบบว่าแบบเรากับแม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ เรากับแม่เหรอ ก็ ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับที่ที่เห็นในสื่อก็คือตัวจริงของแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้ตั้งตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าเออก็ ก็ก็ดีเป็นความสัมพันธ์แบบแม่ลูกที่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบแม่ลูกเหมือน ไม่อาจจะไม่เหมือนหลายๆหลายๆคู่ที่แบบว่าเออแม่
ไม่ไม่เหมือนหลายๆบ้านเนาะ
เอออะไรเงี้ยแม่ครับแม่ครับอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบเฮ้ยแม่แม่แม่อะไรเงี้ย คือไม่ได้ไม่ได้พูดจาไม่สุภาพนะแค่แบบเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าคุ้นเคยกับแม่มาตั้งแต่เด็กแล้วเล่นกันอะไรเงี้ยตตลอดอะไรเงี้ยก็ <laughs> ก็เป็น feel นี้
อยากบอกอะไรแม่
ใช่
เอออยากบอกอะไรแม่ไหมเออแม่ส่งดอกไม้มาให้แล้ววันเนี้ย
ฮะ
อยากบอกอะไรแม่ไหม
อยากบอกอะไรแม่ไหม
ไม่บอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
เงินค่าดอกไม้คือเงินผม
อาจจะเงินแม่ที่แม่ทำงานอื่นมาก็ได้ลูกแม่แม่ได้รับของมากมายจาก TikTok
โอ้ยก็จริง ขอบคุณแล้วกัน
เอ้ย
หายงอนก็ได้
เราเขินอ่ะ
อะไรนะ
เราเขินอ่ะ
ไม่เขินไม่เขินเลย
เราน้ำตาเรามาเหมือนกันนะน้ำตาเรามาเหมือนกัน
สับตาเลย โอ้มัวซั่ว
มาโอเคโอเคอ่ะเท่านี้แล้วกันครับมาอ่ะถ้างั้นอ่ะให้อีกสักรอบแล้วกันฝากให้แฟนๆนะ
ครับผมฝากนะครับผม Disney and Pixar Elio ด้วยนะครับ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์นะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับก็มาดูที่ เอส เอฟ Cinema เลยครับทุกสาขาเลยครับผมดูทั้งแบบ Soundtrack นะครับ แล้วก็แบบอ่าพากย์ไทยเลยนะครับผมถ้าพากย์ใจพากย์ไทยเนี่ยก็จะเจอโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ เป็นตัว Secret ในเรื่องนะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆนักพากย์นะครับ แล้วก็น้องๆด้วย น้องๆนักพากย์ด้วยของเรื่องนี้ครับ ก็มาฟังกันครับว่าจะเป็นยังไง เจอกัน
โอเคเรียบร้อยค่ะอ่ะ insert ลูกอ่ะ